กับโมเดลบ้านสวนแปลงเกษตรตรงนี้นะครับ ก็เป็นพื้นที่ใหญ่นะ แต่ลูกค้าเนี่ยแบ่งทำ เป็นบางส่วนนะครับ ไม่ได้ขุดทั้งหมดเนาะยังมีแปลงนาข้าวนะครับ มีคลองไส้ไก่ มีบ่อน้ำใหญ่ มีคันล้อมที่นะครับ ปรับภูมิทัศน์พื้นที่ใหม่ ให้ดูสวยงามแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้เหมาะสมนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแนวทางแล้วกันเนาะเพราะว่าบางคนมีที่หลายไร่เป็น 10-20 ไร่ ไม่จำเป็นต้องทำหมดก็ได้นะครับ แบ่งทำตามกำลัง แบ่งทำตามงบประมาณที่เรามีอยู่ เรามีมากก็สามารถลงทุนมากได้ แต่ถ้าเรามีน้อยเราสามารถลงทุนน้อยได้ เช่น ถ้าพี่มีพื้นที่สัก 5 ไร่เนี่ยนะครับ มีงบประมาณ100,000สมมตินะครับ เราสามารถแบ่งทำประมาณ 2 ไร่ถึง 3 ไร่ได้ ส่วนอีก 2 ไร่ก็ยังเป็นที่นาข้าวอยู่ สวัสดีครับ ผมปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้เช่นเคยนะครับ ก็จะ พามาชมนะครับ งานขุดบ้านสวนแปลงเกษตรในเนื้อที่ประมาณ 17 ไร่นะครับ แต่ไม่ได้ทำทั้งแปลงนะ แปลงตรงนี้เราจะแบ่งทำตามขอบเขตพื้นที่นะครับ พิกัดตรงนี้นะครับจะอยู่ที่ตำบลดงเมืองอำเภอยางสีสุราช จังหวัดมหาสารคามนะครับจังหวัดมหาสารคามก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่ ขุดโคกหนองนาบ้านสวนเยอะมากๆ โซนบอระบือนาเชือกนะครับ แถวนี้ถือว่าเป็นแปลงที่พื้นที่ดีน้ำดีดินดีนะ ก็นิยมขุดโคกหนองนากันเยอะมากเลย วันนี้เรามีโอกาสได้มาขุดแปลงแรกที่อำเภอยางสีสุราชนะครับ ก็เป็นแปลงแรกที่เรามาขุดนะ ก็เดี๋ยวพาไปชมกันเลยเนาะ แปลงตรงนี้นะครับรายละเอียดหลักๆ เลยก็คือจะมีการขุดบ่อน้ำ โมเดลพื้นที่1ไร่เลยนะ หรือ 1,600 ตารางเมตรเนี่ยความลึกอยู่ที่ประมาณ 6 เมตรเลยนะ เราขุดกันที่ 3 ชั้นเลยนะครับ วัตถุประสงค์นะครับหลักๆ พื้นที่ตรงนี้ต้องการที่จะ ขุดบ่อใหญ่นะครับ เพราะว่าโซนนี้ เจ้าของที่แจ้งว่าเฉพาะโซนนี้นะเจาะบาดาลไปประมาณ หลายเมตรมาก แต่ไม่เจอตาน้ำสักที แต่พื้นที่ตรงนี้ต้นทุนดีก็คือจะ ติด คลองสาธารณะหรือว่าลำห้วยนะ ก็ถือว่าเป็นต้นทุนที่ดีนะ ยังมีคลองเก็บน้ำที่สามารถสูบน้ำนำมาใช้ได้นะครับ ก็เลยเป็นปัจจัยสำคัญที่ลูกค้า ต้องการที่จะขุดบ่อในพื้นที่1ไร่ แล้วก็นำดินมาถมแบบนี้เลยนะ เพราะว่าลูกค้าต้องการเป็นพื้นที่ปลูกป่า ปลูกผักปลูกผลไม้นะครับสวนเกษตร แล้วก็จะมีพื้นที่บางส่วนที่เหลือก็คือยังเป็นพื้นที่นาข้าวเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมีการขุดคลองไส้ไก่รอบพื้นที่เลยนะครับ มีหลุมขนมครก ก็ยังไงเดี๋ยวผมจะ พาเดินชมรอบพื้นที่แล้วกันนะครับ ต้องแจ้งนะครับว่าพื้นที่ตรงนี้ตอนที่เราขุดเสร็จใหม่ๆเนี่ย จะมีฝนตกหนักเลยนะครับ ตอนที่เราขุดเสร็จประมาณ1สัปดาห์เนี่ยฝนพายุเข้ามาตกหนักมากทำให้พื้นที่ตรงนี้มีน้ำขังแล้วก็มีการกัดเซาะ นะครับของชั้นผิวดิน อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของดินนะ ก็เดี๋ยวไงผมพาไปชมนะครับ ว่าตอนที่เราฝนตกเสร็จเนี่ยมันจะมีรอยกัดเซาะแค่ไหน ก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับของการขุดบ่อน้ำนะครับ ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น พื้นที่บ่อน้ำนี่เลยทรงคล้ายๆทรงวงรีหรือว่าวงแคปซูลยาก็ได้เนาะถ้าจินตนาการให้ออกนะครับ เหมือนสระจะเป็นสี่เหลี่ยมแต่ไม่เหลี่ยมนะนี่นะครับเป็น ทรงฟรีฟอร์มแบบนี้เลยนะครับพื้นที่1ไร่นะครับเราขุดกันที่3ชั้นนะครับขุดลึกประมาณ 6-7 เมตรเลยนะแล้วก็จะมีการเจาะสะดือน้ำด้วยนะครับ ในส่วนของน้ำเนี่ยที่เห็นนะครับที่พี่เห็นก็คือจะเป็นน้ำที่ ออกจากใต้ดินประมาณสัก 20% นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นน้ำฝนตอนที่เราขุดเสร็จเนี่ยจะมีน้ำฝน ตกลงมานะครับทำให้บ่อน้ำตรงนี้มีน้ำขังอยู่ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ดีนะชั้นดินก็คือเป็นดินอุ้มน้ำนะครับในส่วนของชั้นแรกๆเลยนะครับก็เป็นดินทรายเราก็ใช้วิธีการลอกดินทรายออกประมาณสัก30 เซนส่วนชั้นล่างลงมาเนี่ยจะเป็นดินเหนียวนะครับทำให้พื้นที่ตรงนี้มันจะไม่พังทลายง่ายแต่มันจะมีรอยเซาะรอยเส้นของฝนเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะแต่ไม่มีการหักถล่มพังนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ดินเหนียวนะบ่อน้ำตรงนี้นะครับหลักๆคืออย่างว่าเลยครับคือเราขุดดินขึ้นมาทำโคก โคกก็อยู่โซนนี้เลยนะตรงนี้จะเป็นโซนโคกที่เราขุดได้จากบ่อน้ำหลักๆเลยจะถมได้อยู่ที่ประมาณ 4-5 ไร่ได้นะก็โซนนี้เราจะยกระดับ1เมตรโซนข้างหลังเนี่ยจะยกระดับประมาณ60 เซนนะครับ ก็ถือว่าได้ดินเยอะพอสมควรนะครับถ้าเราขุดบ่อน้ำพื้นที่ใหญ่นะครับข้อดีก็คือ เราจะได้ดินขึ้นมาถมที่ยกระดับพื้นที่ให้สูงขึ้นแต่ถ้าเราต้องการขุดบ่อสวยงามคดเคี้ยวนะครับมีอ้วนมีผอมตอนนั้นก็จะได้ดินน้อยหน่อยแต่ก็จะได้ความสวยงามนะครับแต่แปลงตรงนี้ก็คือเน้นบ่อใหญ่ๆเลยแล้วก็ขุดให้ลึกๆเพื่อจะได้ดินมาถมข้อดีก็คือเราไม่ต้องไปซื้อดินจากที่อื่นหรือต่างที่นะครับหรือว่าที่ที่เขาขายวิ่งเป็นเที่ยวทั่วไปเนี่ยถ้าเขาซื้อมาเนี่ย ถ้าซื้อเข้ามาเนี่ยจะอยู่ในราคาที่ประมาณ 200-300 บาทถึง 400 บาทขึ้นอยู่กับพื้นที่นะครับแต่ถ้าเราขุดบ่อแบบนี้ เราได้ดินของตัวเองเนี่ยไปถมที่ตัวเองและเราได้ทั้งบ่อน้ำ ได้ทั้งโคกเลยสำหรับพี่ท่านไหนที่อยากทำเกษตรก็เหมาะเลยนะคือขุดบ่อได้บ่อได้ดินทำโคกด้วยก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้ทั้ง2อย่างเลยนะครับอันนี้ก็คือข้อดีนะครับเดี๋ยวพามาชมแนวทางการขุดบ่อเสร็จใหม่ๆนะครับควรทำอะไรบ้างนะครับหลักๆพื้นที่ตรงนี้ลูกค้าก็ ถือว่าดีเลยคือได้นำฟางมาห่มดินนะครับแล้วก็ได้ใช้รถไถเนี่ยมาปั่นดินนะครับก็คือปั่นดินตรงเนี้ยมาทำคันตรงนี้นะครับข้อดีก็คือเวลาเจอฝนตกหนักๆเนี่ยน้ำมันจะไม่ไหลผ่านลงไปในบ่อนะครับเมื่อไหร่ที่ฝนตกหนักแล้วน้ำไหลผ่านโดยตรงเนี่ย น้ำก็จะกัดเซาะดินถล่มพังไปด้วยเนาะแต่ตรงนี้ลูกค้าได้ห่มฟางแล้วก็ได้ขุดร่องนะครับตรงนี้จะเป็นดินนะโซนนี้จะเป็นดินเนี่ยเป็นคันดินนะครับหรือว่าคันนาเล็กๆตัวนี้จะช่วยเรื่องของการลดการพังทลายของขอบบ่อได้ดีนะครับเมื่อเจอฝนหนักๆอยู่ในช่วงของฤดูฝนนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางที่ดีเลยแล้วก็ห่มฟางรอบพื้นที่เลยนะครับเดี๋ยวไม่เกินเดือน2เดือนเนี้ยนะครับเดี๋ยวหญ้ามันก็จะขึ้นมาฟางข้าวก็จะขึ้นมานะครับเดี๋ยวพามาชมก้นบ่อของบ่อน้ำของเราเลยหลังที่ เราขุดเสร็จแล้วเจอฝนหนักๆประมาณ 2 ครั้งเนี่ยนะครับแล้วดินจะเป็นเช่นไรนะครับตัวนี้ก็ ให้พี่ๆได้รับรู้ความเป็นจริงเนาะว่าการที่เราจะมาขุดบ่อเก็บน้ำเนี่ย เมื่อเจอฝนไปแล้วความสวยงามที่เราขุดเสร็จใหม่ๆเนี่ยมันสวยจริงแต่พอเวลาเจอฝนมันก็จะมีเซาะมีอะไรบ้างอันนี้เป็นเรื่องปกตินะอยากให้พี่เข้าใจในเรื่องของการขุดบ่อนะอันนี้ก็คือสภาพ ที่เราขุดบ่อเสร็จแล้วแล้วก็เจอฝนประมาณ2ครั้งหนักๆเลยนะก็จะมีรอยเส้นของเส้นน้ำไหลของฝนจะมีรอยเซาะเล็กๆน้อยๆก็เป็นเรื่องธรรมชาติของชั้นผิวดินนะครับของการขุดบ่อเดี๋ยวธรรมชาติก็จะบำบัดในตัวของมันเองนะครับอยากให้พี่ๆมองเห็นว่าการที่เราจะกลับมาอยู่กับธรรมชาติอยู่กับดินอยู่กับน้ำกับต้นไม้เนี่ยนะครับถ้าเราเข้าใจความเป็นจริงของดินนะครับหรือธรรมชาติเนี่ยเราก็จะรู้สึกปล่อยวางและก็มีความสุข มากยิ่งขึ้นนะครับไม่อยากให้พี่ไปซีเรียสวิตกกังวลกับการที่เห็นบ่อเซาะบ่อพังนะครับพื้นที่ตรงนี้ยังดีกว่าของผมนะของผมเนี่ยเป็นดินทรายเลยนะครับก็จะมีเซาะมีพังมากกว่านี้อีกแต่สุดท้ายแล้วนะครับก็ธรรมชาติจะบำบัดหรือจะปรับเปลี่ยนสภาพของพื้นที่ในตัวของมันเองขอแค่เรา เข้าใจนะครับแล้วก็ป้องกันได้ดีที่สุดก็คือการอาจจะขุดคลองควบคุมทางน้ำเติมน้ำให้เต็มดันน้ำให้เต็มบ่อเพื่อลดการกระแทกปลูกแฝกห่มฟางนะครับตัวนั้นก็จะเป็น พื้นฐานของการป้องกันไม่ให้บ่อพังไปมากกว่านี้นะครับผม ครับผมโซนนี้จะเป็นโซนพื้นที่ถนนนะครับที่เราขุดมวลดินจากบ่อน้ำหลักพื้นที่1ไร่นะครับ นำดินขึ้นมาถมตรงนี้เลยนะครับความกว้างก็จะอยู่ที่ประมาณ 7-10 เมตรเลยนะครับจะยกระดับ สูงจากระดับพื้นดินนาทั่วไปนะครับอยู่ที่1เมตรนะครับอันนี้ก็ถือว่าเราถมที่ให้เป็นทางสัญจรได้สะดวกนะครับสามารถที่จะ ปลูกต้นไม้เป็นอุโมงค์ต้นไม้สายขวาได้เลยนะครับเป็นถนนที่กว้างนะครับขับรถสัญจรได้สะดวกเลยนะครับในส่วนของพื้นที่โซนนี้นะครับจะเป็นโซนนาข้าวนะครับแต่ก่อนนาข้าวตรงนี้จะเป็นพื้นที่ต่างระดับประมาณสัก20เซนนะครับ แล้วก็มี2บิ่งนะตอนนี้เราแบ่งเป็นนาแปลงเดียวใหญ่ประมาณ3ไร่เลยนะตรงนี้นะครับก็เป็นนาระดับเดียวกันเลยเพราะว่าเราใช้วิธีการลอกหน้าดินแล้วก็ปรับ ภูมิทัศน์ดินของชั้นดินตรงนี้นะครับให้เป็นนาเดียวเลยนะครับทำให้แปลงนาตรงนี้เป็นแปลงใหญ่สามารถที่จะทำนาได้แปลงใหญ่แล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ดีนะ กับแปลงนาข้าวตรงนี้นะครับ โซนตรงนี้นะครับก็จะเป็นคลองไส้ไก่รอบพื้นที่เลยนะครับที่เราขุดรอบพื้นที่ตั้งประมาณ17ไร่เลยนะครับก็คลองตรงนี้นะครับก็จะใช้วิธีการเชื่อมต่อนี่จะมีท่อ PVC นะก็เชื่อมต่อระหว่างคลองไส้ไก่ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นถนนนะที่เราออกแบบให้พื้นที่เนี่ย เป็นพื้นที่สัญจรนะครับระหว่างพื้นที่สวนเก่านะครับสามารถที่จะเดินสัญจรหรือว่าสามารถที่จะขับรถมาฝั่งนี้ได้คลองไส้ไก่เราไม่จำเป็นต้องไปขุด เชื่อมกันทั้งหมดนะเพราะว่าเรามีท่อ PVC พอเวลาน้ำเต็มน้ำก็จะลิงก์หากันได้เลยนะอันนี้คือข้อดีของการที่เรามีท่อ PVC หรือว่า สามารถควบคุมทางน้ำได้โดยการใช้ข้องอนะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อดีของการเชื่อมต่อเนาะคลองไส้ไก่สวยๆแบบนี้เลยนะคลองไส้ไก่ตรงนี้มีความกว้างอยู่ที่3.50 เมตรลึก 2 เมตรนะครับได้ดินทำคันล้อมเยอะเลยนะครับผม เดี๋ยวพามาชมส่วนของขอบของพื้นที่นะครับ ตอนนี้เราได้ออกแบบพื้นที่ก็คือขุดคลองไส้ไก่นะครับ แล้วก็ นำดินขึ้นมาทำคันล้อมแบบนี้เลยนะครับคันล้อมตรงนี้มีความกว้างอยู่ที่ประมาณ 5-6 เมตรเลยนะครับ ถือว่าเป็นคันล้อมที่กว้าง เพราะว่าลูกค้าต้องการที่จะปลูกเป็นอุโมงค์ต้นไม้ ต้องการที่จะขับรถได้รอบพื้นที่นะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้จะมีพื้นที่กว้างและก็ใหญ่ เราจึงออกแบบพื้นที่ตรงนี้นะครับ ให้สะดวกกับการสัญจร ให้สะดวกกับการปลูกต้นไม้ เก็บผลผลิตในแปลงนะครับ โดยการที่เราขุดคลองนี้เลย ดินที่เราขุดนะครับก็คือ จากคลองไส้ไก่เส้นนี้นะครับ ขึ้นมาถมนะครับคลองไส้ไก่เส้นนี้นะครับ ก็จะมีความกว้างนะครับ จะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ3.50 เมตรนะครับ ความลึกประมาณ 2 เมตรนะ น้ำที่เห็นตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นน้ำฝนนะครับ ที่ฝนตกลงมานะครับ เป็นสัญญาณที่ดีมากก็คือเป็นดินอุ้มน้ำนะครับ เป็นดินที่สามารถเก็บน้ำอยู่เลย ขนาดฝนตกมาประมาณสัก 2 สัปดาห์แล้วนะครับ น้ำก็ยังขังอยู่ ก็ถือว่าเป็นคลองไส้ไก่ที่สามารถเก็บน้ำอยู่ แล้วก็สามารถที่จะ เลี้ยงปลาได้เลย สามารถที่จะเก็บน้ำนะครับ หรือสามารถที่จะนำน้ำมาใช้ได้เลย ถือว่าเป็นดินที่ดี ก็จะมีรอยเซาะรอยพังบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ตามขอบคลองก็เป็นเรื่องปกตินะ คือไม่อยากให้พี่ๆมองว่าเกษตรเนี่ยเป็นเรื่องสวยงามนะ เกษตรเนี่ยเป็นเรื่องที่เรามาอยู่ตรงเนี้ยเราต้องเข้าใจบริบทพื้นที่ บางพื้นที่ดินทรายขุดคลองไม่ได้ บางพื้นที่ดินเหนียว ขุดคลองยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะครับ บางพื้นที่หาน้ำเติมคลองไม่ได้ก็มีนะ แต่พื้นที่ตรงนี้นะครับ ข้อดีก็คือมีน้ำ ในห้วยนะครับ แล้วก็เป็นดินอุ้มน้ำเป็นดินทรายกึ่งเหนียวนะครับ ก็ไม่เหนียวเกินไปไม่ทรายเกินไป ก็จะมีรอยเส้น ของน้ำนะครับ ถือว่ายังเป็นต้นทุนที่ดีชั้นดินที่ดีอยู่นะครับโซนนี้ก็จะเป็นโซน เขาเรียกว่าชานเนี่ยจะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ1.50 เมตร นะครับเกือบ2 เมตรนะ นี่นะครับ ก็สามารถเพาะปลูกได้หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งนะครับ ผัก ตะไคร้หญ้าแฝกอะไรพวกนี้เราสามารถปลูกได้หมดเลยนะ เอาฟางมาห่มแบบนี้ ข้อดีก็คือมันจะทำให้พื้นที่ชื้น แล้วก็สามารถที่จะเพาะปลูกได้เลยนะ นี่นะครับ เป็นชานที่กว้างเลยนะครับ นี่สังเกตแล้วจะมีหญ้าขึ้นมาด้วยนะ หรือว่าข้าวนั่นเองนะครับ ที่เราห่มดินเนี่ยจะมีข้าวขึ้นมานะ นี่นะครับ สามารถที่จะ เก็บเป็นแนวทางไอเดียได้เลยกับการขุดคลองไส้ไก่ทำคันล้อมที่มีชานตะพักใหญ่ๆแบบนี้เลย ฝั่งนู้นคลองเราจะเป็นคันนาสันแข็งนะครับ ที่เราปั้นเอาไว้ระหว่างนาข้าวกับคลองไส้ไก่ ถ้าเราไม่ทำคันนานะครับ เวลาฝนตกลงมาน้ำจะไม่ขังอยู่นู่นนะ มันจะไหลลงนี่ แล้วจะทำให้คลองเราพังด้วย เราจึงออกแบบพื้นที่ก็คือมีคันนา ระหว่างคลองกับนาข้าวไว้นะครับ เพื่อให้เป็นที่กั้นนะครับ ระหว่างคลองกับนาไม่ให้น้ำมันเทไปทางใดทางหนึ่งหมดเนาะ อันนี้ก็คือเป็นคันนารอบคลองไส้ไก่แล้วก็คันนาข้าวนะครับ ครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับโมเดลบ้านสวนแปลงเกษตรตรงนี้นะครับ ก็เป็นพื้นที่ใหญ่นะ แต่ลูกค้าเนี่ยแบ่งทำเป็นบางส่วนนะครับ ไม่ได้ขุดทั้งหมดเนาะยังมีแปลงนาข้าวนะครับ มีคลองไส้ไก่ มีบ่อน้ำใหญ่ มีคันล้อมที่นะครับ ปรับภูมิทัศน์พื้นที่ใหม่ ให้ดูสวยงามแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้เหมาะสมนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแนวทางแล้วกันเนาะเพราะว่าบางคนมีที่หลายไร่เป็น 10-20 ไร่ ไม่จำเป็นต้องทำหมดก็ได้นะครับ แบ่งทำตามกำลัง แบ่งทำตามงบประมาณที่เรามีอยู่ เรามีมากก็สามารถลงทุนมากได้ แต่ถ้าเรามีน้อยเราสามารถลงทุนน้อยได้ เช่น ถ้าพี่มีพื้นที่สัก 5 ไร่เนี่ยนะครับ มีงบประมาณ100,000สมมตินะครับ เราสามารถแบ่งทำประมาณ 2 ไร่ถึง 3 ไร่ได้ ส่วนอีก 2 ไร่ก็ยังเป็นที่นาข้าวอยู่ อันนี้เราแบ่งทำตามกำลัง เพราะว่าเราต้องมาทำรั้วซื้อต้นไม้ระบบน้ำที่พักอาศัยโซลาร์เซลล์นะครับ เราก็ต้องมาทำอยู่ดีนะครับ ก็ค่อยๆทำตามกำลังที่เรามี ตามความพอเพียงที่เรามีอยู่นะครับ ไม่อยากให้พี่ๆเนี่ยลงทุนทำทีเดียวนะครับ เพราะว่าการทำ บ้านสวนโคกหนองนาเนี่ยมันไม่ใช่ตัวกำไรนะครับ มันเป็นความสุข มันเป็นสิ่งที่เราอยากกลับมาอยู่บ้าน กลับมาอยู่ กับพ่อแม่นะครับ ตอนที่เราเด็กๆเนี่ยเราได้เติบโตมากับนาแปลงนี้ ที่ดินแปลงนี้กับต้นไม้ที่เราเคยปลูกนะครับ อันนี้คือเรากลับมาอยู่บ้านกลับมาพัฒนาที่เนาะ ก็อยากให้พี่ได้เข้าใจบริบทพื้นที่ชั้นดิน ต้นทุนของตัวเอง ต้นทุนของพื้นที่ ต้นทุนของสภาพแวดล้อม ต้นทุนสังคมนะครับ ก่อนที่จะ ตัดสินใจมาทำเกษตรนะครับ บางที่ก็ทำไปแล้วดี บางที่ทำไปแล้วก็ไม่ดีก็มีนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลาย ๆ อย่าง อยากให้พี่ทุกท่านศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนที่จะ มาลงมือทำตรงนี้นะครับ ก็วันนี้ก็มีสาระแนวทางดีๆ มากมายให้พี่ได้เก็บเป็นแนวทางเนาะ หรือว่าพี่ท่านไหนที่สนใจงานขุดออกแบบพื้นที่บ้านสวนแปลงเกษตร ติดต่อสอบถามปรึกษานะครับ ไม่ขุดกับเราไม่เป็นไรนะครับ ทางเรายินดี ขอแค่โทรมาปรึกษาสอบถามเรื่องการขุดงบประมาณมีงบประมาณไหนนะครับ พื้นที่ขนาดนี้ขุดแบบนี้แบบนั้น แล้วราคาประมาณเท่าไหร่ โทรมาสอบถามกับผมได้นะครับ ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์ ช่างเก่งเป็นคนรับสายเบอร์โทรศัพท์ 082 751 1163 นะครับ หรือว่าสแกน QR Code Line ทักไลน์ หาผมได้เลยนะครับ หรือสามารถติดตามทางเพจปรีชาเจริญทรัพย์ บริการขุด ออกแบบโคกหนองนาโมเดล TikTok ปรีชาเจริญทรัพย์ หรือว่า YouTube ปรีชาเจริญทรัพย์ได้เลยนะครับ สามารถไปดูศึกษาข้อมูลทางเราก่อนนะครับ อยากให้พี่ๆสบายใจในเรื่องของการจ้างงาน ผลงานบริการงานขุดการเยี่ยมชมนะครับ สภาพดินแต่ละที่ต้นทุนของแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ก็จะขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ
การเกษตรทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงประทานไว้ให้คนไทยทำกิน ให้ดินดีให้พื้นที่ชุ่มชื้น ให้เกิดความยั่งยืนต่อเกษตรกรไทย กำเนิดโคกหนองนาโมเดล เกษตรผสมผสานจัดการพื้นที่ทำกิน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในที่ดิน ให้เรามีกินอย่างเพียงพออย่างพอเพียง โคกหนองนา จะนำพาสู่ความยั่งยืน ชุบชีวิตชาวนาไทยให้ตื่นฟื้น มีความสุขอย่างยั่งยืน มีโคกหนองนาโมเดล โคกหนองนา จะนำพาสู่ความยั่งยืน ชุบชีวิตชาวนาไทยให้ตื่นฟื้น มีความสุขอย่างยั่งยืน มีโคกหนองนาโมเดล ทำเกษตรตามศาสตร์พระราชาหนีออกจากปัญหาหนีจากความวุ่นวาย ทั้งวิกฤตโควิดทั้งภัยร้ายออกจากความวุ่นวายมาอยู่กับโคกหนองนา ทำเกษตรผสมผสานที่บ้านเรา มีน้ำมีข้าวมีผักมีปลามีอาหาร ผลไม้ปลูกกินตามฤดูกาลมีความสุขอยู่ที่บ้านครอบครัวสุขสันต์มีโคกหนองนาโคกหนองนา จะนำพาสู่ความยั่งยืน ชุบชีวิตชาวนาไทยให้ตื่นฟื้นมีความ